มากครับถามถึงที่ไปถ่ายแฟชั่นเลยเป็นไงบ้าง
อืม ครับผม ที่ไปถ่ายแฟชั่นก็น่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ฮะก็สนุกดีครับสนุกดีก็เหมือนไปไปเที่ยวด้วยไปทำงานด้วยฮะ
แต่ภาพเบื้องหลังที่ออกมาหวานกว่าอีกนะ
<laughs> ก็ ยังไงดีล่ะก็ตามนั้นก็ตามนั้นครับก็รอดูภาพสวยๆได้ฮะ
อืม
เพื่อนเพื่อนแซวว่าเหมือนภาพพรีเวดดิ้งมากกว่าถ่ายแฟชั่น
โอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับก็ถ่ายกันเล่นๆภาพในสวยแล้วก็อยากจะให้คนอื่นได้เห็นบ้างครับผมก็เดี๋ยวก็รอดูตาม ไอ จี ไปเรื่อยๆแล้วกัน
วิธีการทำงานเป็นยังไงบ้างขั้นตอนการทำงานอย่างเงี้ย
มีมีหวือหวา
โหชิลมากเลยก็คือไปก็บินไปกับทีมงานที่รู้ใจกันหมดแล้วพี่ใหญ่พี่ใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นหนังสือที่ รู้จักด้วยนะครับผมก็ก็ทำงานง่ายครับอืม
มีภาพจะหวือหวาแบบในน้ำอย่างเงี้ย
หวือหวาไหม
มีในน้ำเหมือนที่เราลงหรือว่าไม่ใช่
เอ่อไม่ในแฟชั่นเซ็ตจริงๆไม่ไม่ได้มีครับแฟชั่นเซ็ตก็คือเป็นเป็นเสื้อผ้าสวยๆงามๆครับผมก็จะได้เห็น
อืม
สวยๆในเล่มครับ
อืม
สถานที่สวยๆอะไรอย่างเงี้ย
เราจะได้เห็นเมื่อไหร่เอ่ย
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับอีกไม่กี่เดือน
อืม
อย่างตอนถ่ายยังแบบมีอาการ
ฮะ
เขินมะ
เขินอะไรกี้กันไหม
เขินไหมอาจจะไม่เขินแต่ว่าเตรียมกันจะถ่ายท่าอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อคือรู้มุม
รู้มุมรู้มุมครับ
แต่หลายคู่เขาแซวเขายอมคู่เราเลยนะคะบอก
อืม
โอ้โห
ณเดชน์ยังยอมเลย
ไม่ได้ยังยอม
มากทุกคนยอมหมด มาที่ปอก็ยอม
อ๋อ
เอาให้หมดไป
เหรอ
หมดช่อง
จริง
ก็ก็ตามนั้นครับเราก็อยากจะแชร์ภาพสวยๆเท่านั้นเองครับผมอืม
อื ม
ได้แชร์ให้คุณรักกันแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
ดูอินนะเราอ่ะ
ได้แชร์ให้เขารู้ว่าเรารักกันแค่ไหน
แชร์ให้รู้ว่าเราถ่ายรูปสวยแค่ไหนอ่า
อ่า
ครับ
อ่ะถามเรื่องในคอนเสิร์ตด้วย
หวานกันสุดๆไปเลย
เออเห็นประกาศขนาดนั้น
อ๋อ ก็ตามนั้นครับก็ก็ตามนั้นแหละก็คอนเสิร์ตมันก็ ช่วงนั้นก็คือช่วงให้คิดเองแล้วก็แล้วก็ทุกคนก็คิดสดหมดเลยครับผมก็ก็ตามนั้นก็ออกมาตามนั้น
เป็นออกมาจากใจไม่ใช่สคริปต์เนาะ
เอ่อไม่มีสคริปต์ครับ ครับ
อ่ะถามเรื่องในคอนเสิร์ตด้วย
หวานกันสุดๆไปเลย
เออเห็นประกาศขนาดนั้น
อ๋อ ก็ตามนั้นครับก็ก็ตามนั้นแหละก็คอนเสิร์ตมันก็ ช่วงนั้นก็คือช่วงให้คิดเองแล้วก็แล้วก็ทุกคนก็คิดสดหมดเลยครับผมก็ก็ตามนั้นก็ออกมาตามนั้น
เป็นออกมาจากใจไม่ใช่สคริปต์เนาะ
เอ่อไม่มีสคริปต์ครับ
ทำทำไมอยู่ถึงตัดสินใจ
นี่ถือโอกาส
ประกาศ
จริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าประกาศผมก็รู้ว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงในความสัมพันธ์นะครับผมก็แค่ก็พูดให้มันคล้องจองในคำนั้นเฉยๆครับผม
นี่ประกาศทั่วประเทศเลยนะถ่ายไปในคลิปสดด้วย
ก็ก็ตามนั้นนะพี่ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรครับผม
อย่างหลังเวทีคิมเขามีมาแบบเฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ก็ก็ก็เพื่อนๆเขาก็เฮ้ยมุกเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือ
เพื่อนบอกมันมุก
คือสดหมดเลยสดหมดเลยเออ
หยอดทุกมุกอย่างนี้แบบ
สนุกดีสนุกดีครับก็หวังว่าคอนเสิร์ต Love is in the air นะครับผมก็ทุกคนก็จะได้เห็นความรักอยู่รอบตัวครับโอเค
แล้วคิมเขาว่าไงบ้างแล้วคิมเขาว่าไงบ้างเขามาพอเราพูดไปอย่างนั้นแล้ว
ฮะ ก็ไม่ว่าอะไรครับก็ตามเอ่อก็อย่างที่บนเวทีนางก็เขินนางก็เขินเออก็ก็คงตกใจนิดหน่อย
เขาบอก เขาบอกปีนี้
แต่ก็ แต่ก็ไม่มีอะไรฮะปีนี้อะไรครับ
เขาบอกปีนี้ประกาศเป็นแฟนปีหน้าขอแต่งงานเลยหรือเปล่า
ใจเย็น <laughs> ใจเย็นครับใจเย็น เก็บตรงเก็บตังอะไรก่อน <laughs> ครับ
โอเค โอเคครับ